นี้หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลอุทธรภาคแปดแล้วเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่เลขที่ เก้าทับเก้าสิบเก้า ถนนเจ้าฟ้าตำบลตลาดเหนืออำเภอเมืองภูเก็ต ซึ่งจังหวัดภูเก็ตจัดสร้างขึ้นเพื่อทดแทนอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังเดิมอายุกว่าหนึ่งร้อยปีและมีพื้นที่คับแคบไม่เพียงพอต่อการให้บริการประชาชน มีรูปแบบสถาปัตยกรรมชิโนยูโรเปียนแบบจัตุรมุขขนาดความสูงห้าชั้นปัจจุบันเปิดให้ข้าราชการและพนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปปฏิบัติราชการเพื่อให้บริการประชาชนแล้ว ในการนี้ทรงปลูกต้นประดู่ซึ่งเป็นไม้ประจำจังหวัดภูเก็ตเป็นที่ระลึกในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ ต้นประดู่เป็นต้นไม้ประจำจังหวัดภูเก็ตโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชทานกล้าไม้มงคลแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเนื่องในงานรณรงค์โครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้มีประชาชนจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านทุกคนต่างพร้อมใจกันโบกธงพระปรมาภิไธยวปรและธงพระนามาภิไธยสธพร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญด้วยความปลื้มปิติที่ได้ชื่นชมพระบารมี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวังร่วมกับโรงพยาบาลและหน่วยสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตไปให้บริการด้านสาธารณสุขดูแลรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยพระราชทานเลี้ยงแก่ประชาชนด้วย เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครหลังจากทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลอุทธรภาคแปดรวมทั้งทรงเปิดอาคารศาลากลางจังหวัดภูเก็ตหลังใหม่